มาแลนะครับ มาแลการเก็บข้าวตอนนี้นะครับ ตอนนี้กำลังมัดเรียงข้าวครับ เอาต้นข้าวนะครับ เอาต้นข้าวมาเคี่ยว เคี่ยว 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 เคี่ยวกัน แล้วก็เอามาเคี่ยวกับ นะครับ นี่ครับ ได้ข้าวหนึ่งเรียงนะครับ นี่ข้าวนี้เป็นข้าวไรนะครับ เป็นข้าวเหนียวดำ เป็นข้าวเหนียวดำนะครับ เป็นข้าวเหนียวดำ ที่เขาบอกว่าเป็นข้าวเหนียวดำพันธุ์พื้นดั้งเดิมนะครับ ของใต้เรานี่แหละครับ ข้าวพันธุ์ข้าวเหนียวเนี่ยครับ เหนียวดำนี่มันมีสองแบบ เป็นข้าวเหนียวดำแบบว่าเปลือกดำกับเปลือกขาวนะครับ พอสีออกมาแล้วเม็ดข้างในมันก็จะดำเพนะครับ แต่ว่านี่พันธุ์นี้ก็คือพันธุ์เปลือกแต่สีขาวครับ เป็นข้าวเหนียวดำเปลือกขาว ไอ้พันธุ์เปลือกดำเนี่ยเราจะเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับว่ามันเป็นเหนียวดำ เพราะว่ามันจะดำ เปลือกมันจะดำนะครับ แกลบก็จะดำ พื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ของห้วยโค้งนะครับ แถวทางไปของบ้านเก่าร้างนะครับ ก็เป็นพื้นที่ในสวนป่าพร้าวนะครับ สวนพร้าว ไม่ใช่ป่าพร้าว สวนพร้าวเพิ่งปลูกนะ ประมาณ 2-3 ปี 2 ปีนะครับ เอ้ย กี่ปีอะ เดือนเนาะ เดือนไม่กี่เดือนที่ ฮะ
ปีแล้ว
เออ ร้อยอย่างนี้ไว ประมาณไม่ถึงปีนะครับ ต้นพร้าวนะครับ แกก็ทำเป็นสวนพร้าว ปลูกพร้าว ระหว่างนี้มันมีที่ระหว่างร่องพร้าวนะครับ แกก็ปลูกข้าวไร่นะครับ หว่านข้าวไร่ครับ หว่านข้าวไร่ อันนี้วันนี้เราก็มาเก็บกันนะครับ เก็บได้ 3 วันแล้วครับ นี่ครับ ไว้ เอาแกะมาให้เขาแลสิ แกะ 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 ไหนแกะ แกะเก็บข้าว เออ นี่แกะเก็บข้าวครับ เราไม่ได้ใช้เคียวนะครับ เราใช้แกะ ในวิธีเก็บ เอาลองเลยสิ เก็บพันพรือ เอาไหม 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 เอาเดิน เดิน เก็บดีๆ นั่น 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 โอเค นะครับ นะครับ นี่ หลายคนยังไม่เห็นนะครับ ว่าเขาเก็บข้าวกับแกะนี่เก็บพันพรือนะครับ เก็บทีละรวงนะครับ ลองคิดแล ทางกี่ไร่เนี่ยครับ ต้องเก็บทีละรวงแบบนี้ครับ หลายๆ คนบอกว่า โอ้ มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาแค่ไหนนะครับ คนเลยก่อนเขาช่วยกันนะครับ เพราะเขาปลูกกันหลายแปลง แปลงของคนนี้ก็มาช่วยกันลงนะครับ เดินแถวเดินเรียงกันไปแล้วก็เก็บ เก็บ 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 เก็บนะครับ ช่วงวันเที่ยงๆ พอพักนะครับ ก็ แกงหยวกไก่ แกงอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มีหนมหวานลอดช่องซดกันไปนะครับ พักเที่ยง หลังจากนั้นลงต่อครับ ลงแรงช่วยกันผลัดกัน พอเก็บแปลงนี้เสร็จก็วันต่อไปก็แปลงนู้นต่อเลยพันนี้ครับ นะครับ ข้าวเหนียวดำนะครับ ถ้าเหนียวเจ้า ข้าวเจ้าก็เป็นพวกดอกยอมนะครับ แถวบ้านเรา แถวทางใต้เรานะครับ ข้าวดอกยอม เป็นพันธุ์ดั้งเดิมครับ อันนี้พามาแลนะครับ แค่นี้นะครับ มาโรยบอกได้เลยครับ อันนี้ปลูกแบบพื้นที่นี้ไม่ใช่ใช้สารเคมีนะครับ ในการปลูกข้าวนะครับ เราไม่ได้ฉีดยาหญ้าก่อนนะครับ ไม่ได้ฉีดยาหญ้าปราบศัตรูพืชอะไรนะครับ จะเป็นแปลงที่ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย ครับ สวัสดีครับ